สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายบทที่ 6 ครับ การวิเคราะห์พื้นผิว surface analysis ครับ เริ่มต้นในการเปิดโปรแกรม ArcMap 10 ขึ้นมาครับ Connect Folder ครับ เปิดไฟล์ที่มีชื่อว่า idw2 ขึ้นมาครับทำการสร้างโฟลเดอร์ครับ โดยการคลิกขวาที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับ และเราจะเซฟข้อมูลต่างๆไว้ที่นั่นนะครับ ไปที่ New Folder และตั้งชื่อครับ ต่อมาจะทำการ Surface การสร้างเส้น contour นะครับ ไปเปิดเครื่องมือที่มีชื่อว่า 3D Analyze ครับ จากนั้นจะปรากฏแถบเครื่องมือ 3D Analyze ขึ้นมา กดที่ Create Contour นะครับ และกดคลิกไปยังพื้นที่ที่ต้องการครับ จะเป็นเส้น contour ขึ้นมาในกรอบนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะลบไปที่เครื่องหมายเมาส์ Select Element ครับ ลากเส้นครอบเส้น contour เลยครับ มันจะแสดงกรอบขึ้นมานะครับ แล้วกด delete จากนั้นเส้น contour จะหายไปนะครับ ไปที่เครื่องมือ Arc Toolbox 3D Analyze Tool Raster Surface กดเลือก Contour ครับ จะปรากฏหน้าต่าง Contour ขึ้นมานะครับ ในช่อง Input Raster เลือก IDW2 ครับ ช่อง Output Polyline Feature กดที่รูปแฟ้มสีเหลืองนะครับ จะปรากฏหน้าต่าง Output Polyline Feature ในช่อง Name ให้ตั้งชื่อว่า Contour ครับเสร็จแล้วกด Save นะครับ ในช่อง Contour Interval ใส่ค่า 50 ครับ เสร็จแล้วกดโอเค เมื่อประมวลผลเสร็จนะครับ เส้น contour จะมีระยะห่าง 50 เมตรนะครับ และคลิกขวาที่ contour ครับ เลือก Property จะปรากฏหน้าต่าง Layer Property ขึ้นมาเลือก Label ในช่อง Label Field ให้เลือก Contour ครับ เปลี่ยนฟอนต์และสีได้ตามต้องการนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับ คลิกขวาที่ Contour Label Feature ครับ จะแสดงเลขชั้นความสูงขึ้นมานะครับ ต่อไปเป็นแนวการมองเห็นนะครับ เลือกใช้เครื่องมือ Create Line of Sight ครับ จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมานะครับ โดยกดจุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายนะครับ เส้นสีแดงและเส้นสีเขียวแทน เส้นสีแดงคือบริเวณที่ถูกกีดขวางจากจุดสังเกตนะครับ เส้นสีเขียวคือบริเวณที่สามารถมองเห็นจากจุดสังเกต จุดสีดำ สีน้ำเงิน และสีแดงแทน จุดสีดำคือตำแหน่งจุดสังเกตนะครับ จุดสีน้ำเงินคือตำแหน่งที่ถูกกีดขวางจากตำแหน่งจุดสังเกตไปยังตำแหน่งเป้าหมาย จุดสีแดงคือตำแหน่งเป้าหมายครับ ต่อมาคือทิศทางการไหลครับ ไปที่เครื่องมือที่มีชื่อว่า Create Steepest Path จะปรากฏเส้นทางการไหลของวัตถุนะครับ โดยเราซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการสร้างภาพตัดขวาง ไปที่เครื่องมือที่มีชื่อว่า Interpolate Line ทำการลากเส้นขึ้นมา1เส้นครับ ไปที่เครื่องมือ Create Profile Graph ครับ จะแสดงหน้าต่างขึ้นมานะครับ จะแสดงถึงพื้นที่ผิวบริเวณนั้นๆครับ และสร้างเส้นเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นครับ คลิกขวาที่ Property เปลี่ยนสีเส้นครับ เพื่อง่ายต่อการเปรียบเทียบ และไปที่เครื่องมือ Create Profile Graph อีกครั้งครับ เพื่อที่จะเปรียบเทียบลักษณะพื้นผิวนะครับ ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์ความลาดชันนะครับ ไปที่เครื่องมือ Arc Toolbox เลือก 3D Analyze Tool ครับ เลือก Raster Surface กดคลิกที่ Slope จะปรากฏหน้าต่าง Slope ขึ้นมานะครับ ในช่อง Input Raster เลือก IDW2 ครับ ส่วนช่อง Output Raster นะครับ ให้กดที่รูปแฟ้มสีเหลืองนะครับ จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาครับ ในช่อง Name ให้ตั้งชื่อว่า slope underscore de ครับ เสร็จแล้วกด Save ครับ ในช่อง Output Measurement ครับ เลือกเป็น Degree ครับ ถ้าเลือกไว้แล้วก็เสร็จแล้วกดโอเคครับ ภาพจะแสดงออกมานะครับ บริเวณที่เป็นสีเขียวเข้มแสดงว่ามีความสูงมาก ความลาดชันสามารถคำนวณและวัด จะคิดเป็นองศานะครับ ไปที่เครื่องมือ Arc Toolbox Analyze Tool Raster Surface กด Slope อีกครั้งครับ เมื่อปรากฏหน้าต่างขึ้นมานะครับ ช่อง Input Raster เลือก IDW2 ครับ ส่วนช่อง Output Raster กดที่แฟ้มสีเหลืองครับ จะปรากฏในช่อง Name นะครับ ให้ตั้งชื่อว่า slope underscore per ครับ เสร็จแล้วกด Save ส่วนในช่อง Output Measurement นะครับ เลือก Percent Rise ครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับ เมื่อประมวลผลเสร็จนะครับ บริเวณที่เป็นสีเขียวเข้มแสดงว่ามีความสูงมาก ความลาดชันสามารถคำนวณและวัดจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อไปเป็นการวิเคราะห์ค่าความหักเหของความลาดชันนะครับ ไปที่เครื่องมือ Arc Toolbox 3D Analyze Tool Raster Surface กดดับเบิลคลิกที่ Aspect ครับ จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมานะครับ ในช่อง Input Raster เลือก IDW2 ครับ ส่วนช่อง Output Raster คลิกที่รูปแฟ้มสีเหลืองครับ และตั้งชื่อว่า Aspect เสร็จแล้วกด Save ครับ แล้วกดโอเคเลยครับ จะแสดงออกมานะครับ จะมีสีเข้มมาก จะมีค่าความสูงมากนะครับ และทำการซูมเข้าไปนะครับ เพื่อดูค่าความสูง ให้ซูมไว้ที่จุดสี จากนั้นเลือกเครื่องมือ Identify ครับ ซึ่งมันจะบอกถึงการหันของสีว่าหันตกกระทบกี่องศานะครับ แล้วก็ปิดไปครับ ต่อมานะครับ จะเป็นการตกกระทบของแสงนะครับ ไปที่เครื่องมือ Arc Toolbox กดเลือก 3D Analyze Tool Raster Surface กดดับเบิลคลิกที่ Hillshade ครับ เมื่อปรากฏหน้าต่าง Hillshade ขึ้นมาแล้วนะครับ ในช่อง Input Raster เลือก IDW ครับ ส่วนช่อง Output Raster คลิกที่รูปแฟ้มสีเหลืองครับ จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาในช่อง Name ครับ ตั้งชื่อว่า Hillshade ครับ เสร็จแล้วกด Save ครับ ในช่อง Azimuth นะครับ ใส่ค่า 315 ครับ ส่วนช่อง Altitude นะครับ ใส่ค่า 45 ครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ จะแสดงเป็นลักษณะพื้นผิวที่แสงสว่างตกกระทบบนพื้นผิวของวัตถุนะครับ ค่าของแสงที่ตกกระทบจะมีค่าอยู่ระหว่าง 0 ถึง 255 ซึ่งแทนด้วยระดับสีเทาจากสีดำจนถึงสีขาวตามลำดับครับ ต่อมานะครับ คลิกที่ Identify ครับ และคลิกไปที่จุดที่เราต้องรู้ค่าแสงตกกระทบ จะปรากฏค่าตกกระทบดังภาพนะครับ ต่อมานะครับ ไปที่โฟลเดอร์กาญจนบุรีนะครับ เปิดชั้นข้อมูลอำเภอขึ้นมาครับ คลิกขวาที่อำเภอนะครับ เลือก Property จะปรากฏหน้าต่าง Layer Property ครับ เลือก Symbology ครับ ตั้งอำเภอเป็นอำเภอละ1สีครับ โดยคลิกที่ Unquire Value ครับ ในช่อง Volume Fill ครับ เลือก Name จากนั้นกด Add All Volume ครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับ จะปรากฏออกมาสีเป็นสีของอำเภอนะครับ แต่ละหนึ่งสีเลย แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกหน้าคำว่า Hue Shade นะครับ จะปรากฏแสงที่ตกกระทบกับวัตถุ คลิกขวาที่อำเภอ เลือก Property ครับ จะปรากฏหน้าต่าง Layer Property เลือก Display ในช่อง Transparent ใส่ค่า 70% ครับ เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ จะเห็นถึงค่าความลึกของพื้นที่มากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเป็นการสร้าง shapefile นะครับ คลิกขวาที่ New ตรงโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้นะครับ กดเลือก Shapefile ครับ สร้าง Shapefile ที่เป็น Point ขึ้นมาครับ ในช่อง Name Point ส่วนในช่อง Feature Type ก็เลือกเป็น Point ครับ จากนั้นกด Edit เลือก Select ครับ แล้วใส่ค่าให้เป็น Indian 1975 UTM Zone 47 N ครับ เมื่อกด Add แล้วนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ และกดโอเคทีนะครับ และไปที่ Editor ครับ กด Start Editing เลือก Point ครับ เสร็จแล้วกดโอเค กด Continue เลยครับ ไปที่ Construction Tool ครับ คลิก Point ครับ จากนั้นกำหนดจุดครับ โดยเราจะเปลี่ยนสัญลักษณ์จุดได้นะครับ โดยดับเบิลคลิกที่ไอคอนจุด และเปลี่ยนได้ตามต้องการเลยนะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ จะปรากฏไอคอนที่เราเลือกไว้บริเวณที่เรา make จุดเอาไว้นะครับ ต่อมานะครับ ไปที่เครื่องมือ Arc Toolbox 3D Analyze Tool Raster Surface View Shade ครับ เมื่อปรากฏหน้าต่าง View Shade ขึ้นมานะครับ ในช่อง Input Raster เลือก IDW2 ครับ ในช่อง Input Point or Polyline Observer Feature ครับ เลือก Point ช่อง Output Raster นะครับ กดที่แฟ้มสีเหลืองครับ เมื่อปรากฏหน้าต่างขึ้นมาแล้ว ในช่อง Name ให้ตั้งชื่อว่า View Shade ครับ เสร็จแล้วกด Save เสร็จแล้วกดโอเคครับ รอสักครู่ครับ เสร็จแล้วจะปรากฏดังภาพนะครับ สีเขียวคือพื้นที่เราสามารถมาเห็นได้ สีชมพูคือพื้นที่ที่บริเวณที่มีสิ่งกีดขวางการมองเห็นของเราครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการคำนวณข้อมูลประมาณปริมาตรในการขุดและถมที่ครับ ไปที่ไฟล์ปราจีนบุรีครับ ไปที่ Cut Fill ครับ เปิดไฟล์ dem_after ครับ กับ dem_before ครับ แล้วก็ไปที่เครื่องมือ Arc Toolbox ครับ ไปที่ 3D Analyze Tool ครับ เลือก Raster Surface จากนั้นกด Cut Fill ครับ เมื่อปรากฏหน้าต่างขึ้นมานะครับ ในช่อง Input Before Raster Surface ครับ เลือก Dem Before ครับ ในช่อง Input After Raster Surface เลือก Dem After ครับ ส่วนช่อง Output Raster นะครับ กดที่แฟ้มสีเหลืองครับ เมื่อปรากฏหน้าต่างขึ้นมาแล้วนะครับ ในช่อง Name ให้ตั้งชื่อว่า Cut Fill ครับ เสร็จแล้วกด Save เสร็จแล้วกดโอเคครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ จะแสดงดังภาพนะครับ สีแดงคือมีการพัดของตะกอนมาทับถมนะครับ สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีการชะล้าง สีเทาคือบริเวณที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ คลิกขวาที่ Cut Fill กด Open Attribute ครับ Table คลิกขวาที่ Volume ครับ เลือก Sort Descending ครับ จะแสดงปริมาณของการทับถมนะครับ ถ้าค่าเพิ่มปริมาณจะสูญเสียไปนะครับ ส่วนเขาบอกจำนวนพิกเซลและกิจนะครับ โดยคลิกขวาที่ Volume Sort Ascending ครับ